สุริยาแลนด์ ดินแดนของหลุดโลกครับคุณผู้ชมครับ สาวๆจากอำเภอนางรอง
คือไหมคือผู้เกษียณไหม
คือไม่คือเลยครับเหมือนอายุเพิ่ง35
ไม่คือเลยนะ โอ้ โหครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
อะไร
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
อีก 30ฝากแบงค์ไว้ คือขึ้นเลยครับไม่เสียค่าไม่เสียค่าใช้จ่ายครับขึ้นเลยครับ นั่งคล่อมเลยครับนั่นแหละ นั่งคล่อมเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับ นี่เป็นการเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับคุณผู้ชมครับ
เออ ขณะนี้ว่ะ
สวยงามนะฮะนั่นนะฮะขณะนี้ก็
ขณะนี้
นางแบบเรากำลังขี่รถ
ขณะนี้นางแบบ
นี่คนเหล็กก็ยังมีเลย
ไปพลังพลังพลัง
ฮะ อันนี้ใช่ไหม
นั่นคือคล่อมเลยถ้าใส่กางเกงขึ้นคล่อมเลย
ขึ้นคล่อมเลย
เดี๋ยวไปหาตรงนั้น
เสร็จเดี๋ยวไปจ่ายค่าถ่ายรูปข้างหน้านะ นั่นแหละขึ้นคล่อมเลยนั่นแหละทำท่าบิดทำท่าหมอบๆนิดนึงก้มๆนิดนึงให้มันคือเลยมองหน้าตรงมานี่อย่าไปมองกล้องนั่นแหละโอ้โหสุดยอดฮะ นั่นโอ้โห มองกล้องไหม
เท่ไหมเท่ไหม
ฮะเท่ดิ
นี่นี่ดูอันนี้
นั่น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  อ๋อนี่เป็นหนึ่งในบุคคลที่เกษียณในคืนนี้ใช่ไหม
ใช่นี่คน
ใช่แล้ว
อ๋
เกษียณ
มีสองคน
อ
ขณะนี้มีสองคน
อ๋อนางรองมีสองคนนี่งานนี่
มีสาม
สามโอ้ยนางรองคือเกษียณเยอะแท้
สามสี่คนแหละเลี้ยงหลานสี่คน แต่ไม่มาคนหนึ่ง
โอ้นี่ถ้าพาหลานมาคงจะ
นั่น ชอบเลยแหละ
นั่นแหละ
กระจายขายด้วยนะครับ นี่แหละฮะของไม่แพงด้วยถูกๆนี่เพิ่งเอามาจากอเมริกา
อันนี้นะ
คาวบอย
โอ้โห
มันเหนื่อยนะเนี่ยไม่ยอมลงจากหลังมา
อเมริกา
เท่เท่เท่
เอา นะ
เท่นั่นนั่นน่ะเกษียณนั่นน่ะ เก็บภาพโอ้ยสวยงาม
ไหนปะปุกปะปุก
สนใจกระเป๋าก็ดูได้นะครับ สวยงามครับ
นี้ระวังลูกคว้าของด้วยนะ
นั่ง
นี่ไงนาฬิกา
กระเป๋าอยู่ข้างบนเลย
แสดงชอบถ่ายรูปกันมากๆเลยอ่ะ เข้ามาเสร็จถ่ายรูปเสร็จเราต้องช่วยซื้อของด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนนะคะ
โอ้โห รีแลกซ์สบายมากเลย
เห็นซากุระไหมน่ะ
มี
เอาไว้
ยีโน
ชอบกระเป๋า
ยีโนเลยเนาะ
กระเป๋าแบบลักษณะไหนนะครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าอะไรคะ
ก็กระเป๋าเดินทางก็ข้างบนก็มี
กระเป๋า
อ๋อ
ทุกอย่างแล้วก็กระเป๋าสะพายกระเป๋าเงี้ยมีหมดเลยลองดูถ่ายรูปให้อิ่มก่อนก็ได้แล้วค่อยดู
ข้างบนใช่ เดินเดินเดินดูก่อน
นูน นูน ตู้ซูเปอร์แมน เอาไปติดแถวบ้านเราน่าจะมีซูเปอร์แมนเยอะนะ
แต่รีสอร์ทก็เอาไปตั้ง
เอ้ยเอ็มเห็นเป็นอันนู้นนะนั่นนะห้อยหัวนะห้อยหัวนะ
ได้เอง
อ๋อ
เออทำไมไม่มีใครเห็นอ่ะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วจับหัวมาเลยจับหัวมาเลยจับหัวมันแล้วก็จูบเหมือนนางเอกเลย
โอเค
นั่นแหละ
จับหัวซุปเปอร์แมน ทางไปกีตาร์โอ้ดูตรง
นี่แหละสมัยเราอ่ะนู้นมาดู เป๋าวุ้นจิ้นผงซักฟอกหาไม่มีอีกแล้วนะครับ
ใช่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  นี่ข้างบนอะสมัยป่านี่
นั่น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 
มองระยะนี่
เอามา
นี่แหละสมุดหนังสือเรียนอ่ะ
ยืน
เออ
ยืนคู่
ยืนคู่อ่ะอันไหน
อันไหน
อ่ะสวเข้าไป
สวมาสว
นั่นแหละสวย
คนละข้างยืนคนละข้าง
ขอหยิบสักอันเนาะ
เราหยิบโชว์ได้ครับสมัยนั้นเราเรียนแบบนี้บอกงี้
สมัยก่อนใช่เองจังนี่
โอเค
ค่ะไอ้ป้าถ่ายนักบ่อยนักเลยพอหรอบ้า
ไม่เป็นไรไม่ได้เสียตังค์
ไม่เสียตังค์นะ
ถ่ายฟรีถ่ายฟรี
ครับคุณบีครับ
นาฬิกาน่ะสะสมไว้กี่ปีแล้วน่ะ
ครับ
ก็ นาฬิกาของเก่าครับก็คือใช่
นาฬิกา ของเก่านั่นแหละดีมากเลย
เจอมันอยู่ในไอ้กล่องแล้วมันอยู่ในซองอีก
พี่ก็ เป็นคนชอบของเก่าชอบดูมาก
ไม่คืออันนี้คือไม่ใช่ไว้โชว์นะฮะขายนะฮะถูกใจ
ใช่
นั่นแหละสวย
ก็ ครับถูกใจก็เอาไป ติดไว้ที่บ้านทั้งหนึ่งเรือนก็ได้นะครับ
เออ มันเดินอยู่เหรอคะ
ครับเดินอยู่ครับ
อืมโอ้ดูกีตาร์เนาะสะสมนานมากแล้วเนี่ย
กล้องส่องทางไกลมีไหม
ไม้ตีกอล์ฟ
กล้องส่องทางไกลมีครับ
นี่ไหนขอดูลักษณะ
ครับ หนูมีกล้องส่องทางไกลไหม
ตึกเราเองเลยเหรอคะ
มีแค่อันเดียวอ่ะด้านหน้าตาดีได้ตาร้ายเสีย
ตึกเราเองเลยเหรอคะ
อะไรนะฮะ
ตึกเราเองเลยเหรอ
ไหนฮะ
ตึกเราเองเลยเหรอ
ใช่
เก่งมาก
คนบ้านเรานะเพื่
ใช่เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อนกันกับผมเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นแค่
นิยมชมชอบมากเลยเนี่ยมีความสามารถ
ครับ
แสดงว่าเป็นนักสะสมมาตั้งแต่เล็กๆนะนี่
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่มาสะสมนะคือเราสั่งมาแล้วก็เอามาขายได้เลยนะ
มีความมุ่งมานะดีเยี่ยม อื
คือเรานี่เขาไปสั่งมาจากข้างนี่เลยนะฮะ
ม อยู่ในประโคนชัยเลยเหรอ
อันนี้เขาอยู่อะไรนะอยู่ทางสระแก้วครับเพื่อน
โอ้อยู่สระแก้ว
ใช่
เจ้าของอะเหรอ
ใช่เขาเป็นนักดนตรีด้วย
อ๋อ
ชอบเลยชอบกีตาร์นะฮะขายกีตาร์
ค่ะ
นะฮะสวยงามเนาะเนี่ยไม้กอล์ฟเห็นไหมฮะคือเขา
สวย สวย
ในมันไหนขายก็ต้องขายของหลุดโลกไปเลยไงฮะคุณ
เออใช่
ยังไงก็
ไม้กอล์ฟมาก
นะฮะนางรองบุรีรัมย์นะฮะจะมาก็เชิญเลยนะครับ
ๆค่ะค่ะ
สุริยาแลนด์ ดินแดนของหลุดโลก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 เล่นสะท้อนให้ด้วย
ลงทุนหลายร้อยล้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ ชูสองนิ้วชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
พูด ต้องพูด
เย่แค่แม่
ไวๆ ฮะ
เย่แค่แม่บ้านเตอ
แม่บ้านนะ
หัวเราะมีหัวเราะ
หมุนได้ข้างเดียวอ่ะ
ไอ้หยังต่อ
อ๋อมันหมุนได้ข้างเดียวอยู่แล้ว
หมุนได้ครั้งเดียว
แต่ว่ามันโฟกัสยังไงวะ
คือของพวกนี้น่ะมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับตัวนี้ได้ก็ใช้ได้
มัน
ใช่
เออมันใช้ได้ข้างหนึ่ง
ไม่
ไม่น่าจะใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับ
เราต้องแนบสายตาอย่างเงี้ยแล้วก็หมุน
นะต้องรู้วิธีการใช้
พอดีผม
จะเอาไว้ส่องอะไรเหรอ
ไม่
แกชอบ
ชอบ
ชอบส่วนตัว
ชอบมานานแล้ว
ไม่ได้ชอบงี้ซื้อไปแขวนเป็นประดับก็สวยงามครับใช่
ลองส่องดูหมุนข้างเดียวนี่แหละ
หมุนข้างนี้ใช่ไหม
ใช่
ข้างนี้หมุนไม่ได้
ครับ
หมุนเข้าตัว ใช่ไหม
นั่นแหละ
ให้รอบด้านเลย
รอบด้านเลย
อะไรที่เราชอบเราจัดการเลยครับ เก็บเป็นของที่ระลึกไหนๆมาพัทยาหนึ่งครั้งนะ
เออ
นั่นเลยครับ
ถ้าอันนี้หมุนไม่ได้นี่ มันอยู่อย่างนี้แหละ
ครับอยู่อย่างนั้นแหละครับ
มันไม่เสียใช่ไหม
เราให้น้องเขาเช็คดูให้ก็ได้ครับ เอาสักเครื่องไหมเพื่อน
ซับเลยเนี่ย
ฮะ
จะซับ
ขายหมดนะทุกอย่างขายหมด เนี่ยโปรแกรมหนังเก่าๆนู้น ปั๊ม สมัยก่อน แอบส่องเอวิสด้วย
อันนี้มันนั่นมันหมุนไม่ได้แต่มันดึงได้
ดึงได้ใช่ไหม
ใช่ข้างซ้ายน่ะ
แอบส่องเอวิสด้วยเอวิสร้องเพลง
เออ เออ แต่นี่หมุนได้
โทษนะครับ
ใจตรงกันนะใช่
ใจตรงกันอีกแล้ว
ใช่ไหมคะ
มีคนที่ใจตรงกัน ไม่น่าก็ไปหาซื้อที่
เป็นไงสนใจที่ไหน
เอาโทรศัพท์รุ่นนี้ไปไว้ที่บ้านก็ดีนะฮะ หายากนะเนี่ย โทรศัพท์ เนี่ยนู้น รุ่นหมุน
เออ โรงพยาบาลยังมีอยู่นั่น ป้ามา ยกหู
ทางยกหู
ทำยก
นั่นแหละ
เราเล่นคนโบราณเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละเอาชอบสีอะไรยกก่อน
ใช่ ยืนฝั่งนู้น โอเคยกหูยก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ต้อง
โอเค
โอ้หนักมาก
หุ่นดีแหละ
นู่นนี่ไงนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่นั่งมอเตอร์ไซค์หรอ นี่โอ้โห
วัยรุ่นวัยรุ่น
ชอบมากมอไซค์
มอบแด่บุคลากรผู้เกษียณ รายงานตัวหน่อยสิชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เออเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะไปลง YouTube แล้วนั่น
ไปให้ลูกหลานดูว่าเนี่ยนะเรามาเกษียณที่นี่นะเนี่ยดูนะครับ
ไปดูกระเป๋าข้างบน
ไป
เออเดี๋ยวดูกระเป๋าให้เสิร์ฟ
เออไปดูเลยเพื่อนนั่นแหละ เสร็จก็เมื่อกี้บอกว่ากำลังอะไรนะประชุมด่วนอยู่
ประชุมเสร็จแล้ว
มีเด็กญี่ปุ่นด้วย ถ่ายทุกช็อตทุกมุมเลยนะภาพเรา เราจะพาคุณไป ดูกระเป๋า เยอะแยะไปหมดเลยนี่คือกระเป๋า จะไปเมืองนอกก็มาซื้อกระเป๋าได้ ว้าว
บาทนี้
เออจอแสดง ทอก รถบานเต้แต่เจอได้โยโตนี่ตัว อาทายวีมือตะบาน เป็นการ ส่งเสียงในฟิล์มนะฮะ ดูจากคลิปนี้แล้วสนใจก็เชิญนะครับ รับรองฮะ ถูกใจท่านแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ สู่สุริยาแลนด์ ถ่ายรูปได้ทุกมุม ขึ้นบนกีตาร์เดินไปข้างหลังครับ ชั้นสองเสื้อผ้ากระเป๋าครับ หิวข้าว ขนม ไอติม ชา กาแฟ เชิญที่อร่อยเหาะขวามือ ขอบคุณครับ Thank you.
นั่นหุ่นยนต์ thank you ซะด้วย